Assignment หนึ่ง นะครับ assignment แรกเนาะก็จะเป็นให้เราทำการโชว์ step by step ในการหาค่าของอัลกอริทึม quiz หนึ่ง อัลกอริทึม quiz หนึ่งนะครับ เป็น recursive function เนาะ recursive function ข้อนี้เราก็บอกว่า if เนาะถ้า x มากน้อยกว่า หก ถ้า x น้อยกว่า หก ให้เราทำการ return สี่คูณ x else return สาม คูณกับ recursive function เนาะ quiz หนึ่ง ภายในคือ x ลบหก parameter เนาะแล้วก็มาบวกกับ สอง แล้วก็จบการทำงาน ของภาพปะในลักษณะของการเขียนโค้ดแบบนี้ครับ อันนี้เป็น pseudo code เนาะเรา copy แปะ run ไม่ได้เนาะมันไม่ใช่ภาษา Python เนาะเป็น pseudo code โค้ดข้อนี้ครับ จนกว่า x จะมีค่าน้อยกว่า หก จะคืนค่าเหล่านี้และจบการทำงาน โจทย์อาจารย์บอกว่าเมื่อ quiz หนึ่งให้เรา call parameter ห้า ผลลัพธ์จะได้อะไร เอานะ ถ้า quiz หนึ่งเป็น สิบ พารามิเตอร์ใส่เป็น สิบ ผลลัพธ์จะได้อะไร ถ้า quiz หนึ่ง พารามิเตอร์อาจารย์ใส่เป็น สิบหก ผลลัพธ์ในการทำงานของอัลกอริทึมข้อนี้ครับ จะได้เป็นเลขอะไร สิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือ แปลงอัลกอริทึมนี้ เขียนโค้ดเป็นภาษา Python หลังจากนั้นเรา call ฟังก์ชัน สาม ตัวนี้ แล้วก็ปริ้นออกมาเลย โอเคเนาะ print คิว หนึ่ง พารามิเตอร์ ห้า print คิว หนึ่ง พารามิเตอร์ สิบ แล้วก็ print คิว หนึ่ง พารามิเตอร์ สิบหก ผลลัพธ์จะได้เลขอะไรเกิดขึ้น ในข้อที่ สอง ครับ จะเหมือนกับข้อที่ หนึ่ง เนาะก็คือ quiz สอง นะครับ โจทย์คือจะมีพารามิเตอร์ให้ สอง ตัว เงื่อนไข base case ก็คือ if x น้อยกว่า y ให้ return ลบห้าที่เหลือ recursive function เนาะภายในฟังก์ชันมีพารามิเตอร์ x กับ y โดยอาจารย์จะซ้อนเป็น สอง ก้อนเนาะในการใช้งานนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ต้องการหาพารามิเตอร์ quiz สอง สอง แปด quiz สอง แปด สอง แล้วก็ quiz สอง ยี่สิบห้า สิบสอง นะครับ ข้อที่ สาม ทำการเขียน recursive function เช่นเดียวกันนะเป็นอัลกอริทึมนะครับ โดยลักษณะทำเป็น combination n object แล้วก็ k take k เข้าไปในความหมายคือเรามี สอง ตัวแปร ตัวแปร n กับตัวแปร k ตัวแปรนี้คือ base case นะครับ base case เนาะคือ หนึ่ง base case base case จะ return k เท่ากับ ศูนย์ เงื่อนไขตรงนี้เป็น if เนาะเงื่อนไข k เท่ากับ ศูนย์ หรือว่า n เท่ากับ k จะให้ return ค่า หนึ่ง แต่ถ้า k อยู่ระหว่าง n และ ศูนย์ จะให้ call function นี้ โอเคเนาะสิ่งที่อาจารย์ต้องการให้เราทำการเขียนอัลกอริทึมข้อนี้ในรูปแบบโค้ดภาษา Python และใส่ค่า input ให้อาจารย์ด้วยนะตอน call function com nk กำหนดให้อาจารย์เลยครับ คือเลขอะไร และ test อัลกอริทึมให้หน่อย